กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Dog Lucky The Dog Lucky ทำไมปากมันไม่ขยับอ่ะ เสียดาย โอเคทุกคน วันนี้เราจะมาหาโจทย์ในการวาดรูปครับ ขั้นตอนแรกผมจะหาโจทย์ก่อน เดี๋ยวเราไปเตรียมการก่อน เดี๋ยวเราเจอกันครับ โอเคครับ ผมเตรียมมาแล้วครับ ซึ่งหมุนวงล้อหรรษาในครั้งนี้ โอเค ช่างมันข้างบน โอเค สาม สอง หนึ่ง หมุนเลย จะได้อะไรกันครับ เฮ้ย เพนกวิน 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 วาดอย่างเดียวไม่พอ วันนี้เราจะวาดสองตัว เดี๋ยวไปเตรียมก่อน เพนกวิน <laughs> อันต่อไป อู้ Among Us โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แอปวาดรูปกันเลย ไป การันตีนะว่าเราน่าจะวาดไม่ค่อยจะได้ โอเค เริ่มวาดเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราได้พื้นผิวสักเล็กน้อย เดี๋ยวคิดว่าจะลบตรงนี้สักหน่อย ตรงนี้คิดว่าไม่ค่อยสำคัญ โอเค เสร็จแล้ว แต่เราคิดว่าตรงนี้มันโล่งเกินไป เราไปวาดเพิ่มกันดีกว่า ฟังจริง ฟังจริง เอาล่ะ เราน่าได้เท่านี้แหละ ต่อไปวาดเพนกวินกับ Among Us เราได้เพนกวินที่หน้าตาโคตรทุเรศมาแล้ว หน้าตาทุเรศจริง เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้เพิ่มดีกว่า ตัดต่อเลย ตัด ทุกคนฮะ ผมมีอะไรมาสารภาพครับ ผมลืมอัด และคือตัวนั้น โอ้ โคตรแย่เลย ลืมอัดได้ไงไม่รู้ อะไร แต่เราได้วาดเพนกวินตัวนี้ละ เพนกวินตัวนี้เป็นสายพันธุ์ ไม่รู้ โอเค เรามาลงสีกันเลย โอเค ตอนนี้ก็วาดได้มาประมาณนึงแล้ว เหลือแค่ a bonus เราไปวาดกันเลย แทนแทม ตอนนี้วาดเสร็จแล้ว ซึ่งดูสวยงามอยู่ ซึ่งตรงนี้ลืมระบาย เดี๋ยว อันนี้ค่อยไปแก้นะ เอาล่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และกดซับ เราจะมุ่งหน้าสู่ 100 ซับกัน เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย